If you show to your friend, surprise! Oh, clap your hands for him. Good.
โรงเรียนบ้านนาขุมคัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ตั้งอยู่ที่ 98 หมู่ 5 ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนบ้านนาขุมคันเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 82 คน และมีบุคลากรจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารของนางอุศนี อัคสูร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขุมคัน
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนาขุมคันมีคุณครูสอนครบทุกชั้นเรียนนะคะ แต่มีคุณครูสอนไม่ตรงวิชาเอกนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้จัดระบบการเรียนการสอนโดยใช้ระบบ DLTV เข้ามาช่วยคุณครูที่สอนวิชาไม่ตรงเอก โดยการที่คุณครูได้นำ DLTV เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาเด็กให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ การจัดเตรียมใบงานสื่อใบงานเนี่ยเราสามารถนำมาใช้จากระบบของ DLTV สามารถนำมาใช้ได้เลย เป็นการประหยัดเวลาของคุณครู และเป็นการลดภาระของคุณครู และนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะไปเปิดดูย้อนหลังได้ หรือทำความเข้าใจในสิ่งที่นักเรียนยังไม่เข้าใจในชั่วโมงเรียนได้
จากการใช้ DLTV ร่วมในการเรียนการสอน โดยเฉพาะในวิชาวิทยาศาสตร์ ผลปรากฏว่าคะแนนโอเน็ตผลเฉลี่ยในปี 2567 สูงกว่าระดับประเทศ และผลสอบโอเน็ตสูงจากปีการศึกษา 2565 2566 กระทั่ง 2567 สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากเรานำกิจกรรมการเรียนการสอนจาก DLTV มาเป็นส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนค่ะ